นี่คือกล้องเล็กเบา แต่ทรงพลังที่สุดของ Nikon นี่คือ Nikon Z50 II มาพร้อมฟีเจอร์สำหรับสายครีเอเตอร์ทั้งมือใหม่และมือเก่าจะต้องหลงรัก มาดูกันเลยว่ามีอะไรไหม เรามาเริ่มต้นกันที่ Design Nikon Z50 II นี่คือจุดเปลี่ยนของค่าย Nikon การออกแบบตอบโจทย์สายคอนเทนต์และสาย vlog มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพก็ตาม การออกแบบใหม่หมดจดต่างจากรุ่นเดิมโดยสิ้นเชิง หน้าตาจะคล้าย Z6 Mark III มากขึ้น ขนาดกล้องคือ 127 คูณ 96.8 คูณ 66.5 มิลลิเมตร ซึ่งใหญ่กว่าเดิมเพียงเล็กน้อยแต่ทำให้จับถนัดมือมากขึ้น การจับถือถ้าเป็นคนมือใหญ่แบบผม นิ้วก้อยจะเลยมา 1 นิ้ว บางคนสามารถซื้อ grip มาใส่เพื่อเสริมให้จับถนัดมือมากขึ้น ส่วนหน้าจอจะเป็นแบบ Vari Angle ขนาด 3.2 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1.04 ล้านจุด ในส่วนของหน้าจอนะครับ ออกแบบมาเป็นหน้าจอสัมผัส สามารถทัชสกรีนได้ทั้งโฟกัสแล้วก็เมนู ใช้งานง่าย สะดวกสบายต่อการใช้งานก็คือมันเป็นหน้าจอสัมผัส เราสามารถสัมผัสได้ทั้งโฟกัส และก็กดแล้วก็ลั่นชัตเตอร์ได้เลยแบบนี้ หรือจะที่เมนูต่างๆ เพื่อปรับค่าได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับมือสมัครเล่นและก็มือโปรเลยนะครับ ปุ่มการใช้งานมีครบตามสไตล์ Nikon ทั้งปุ่มหลักและปุ่มทางลัด และมีปุ่ม dial ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ ปุ่มที่เป็นหน้าจอสัมผัสเปลี่ยนมาเป็นปุ่ม Physical เช่นปุ่ม Display แล้วก็ปุ่ม Zoom in Zoom out นะครับ และปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือปุ่ม Picture Control และสิ่งที่สำคัญเลยคือปุ่มฟังก์ชันที่มีอยู่ตรงข้างๆเลนส์ ทำให้เราสามารถเอื้อม นิ้วมากดได้ และปุ่มโหมด Dial ตรงนี้ เราสามารถมาเซตค่าได้อีก 3 ค่า แต่ผมว่ามันค่อนข้างลื่นไปนิดนึง ไม่มีตัวล็อกให้ Nikon Z50 II ยังใจดีแถมแฟลชหัวกล้องมาให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ Trolley Lamp ใช้สำหรับถ่ายวิดีโอ และที่น่าเสียดายคือไม่มีจอยสติ๊กด้านหลังเอาไว้ control นะครับ และช่องมองภาพเป็นแบบ OLED ความละเอียดอยู่ที่ 2.3 ล้านจุด ความสว่าง peak brightness อยู่ที่ 13 ระดับครับ การออกแบบด้านในเป็นแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็มี weather seal แต่การเปลี่ยนเลนส์แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ คือเราต้อง บิดทวนเข็มนาฬิกา แบรนด์อื่นๆจะบิดตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนการดีไซน์ด้านล่างช่องแบตเตอรี่ แล้วก็ช่องใส่ memory card จะอยู่ด้านล่างทำให้ลำบากต่อการเปลี่ยนเมม แต่สล็อตจะเป็น SD หรือ SDXC นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ จะเปลี่ยนใหม่เป็น BNEL 25A ความจุจะอยู่ที่ 1,250 มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ถ้าจะให้เพียงพอต่อการใช้งาน 1 วัน ควรจะมีอย่างน้อย 2 ก้อนครับผม และด้านล่างยังมีสกรู1:4 เอาไว้ติดขาตั้งนะครับ อันนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าอยู่ตรงกลาง body มันจะทำให้เปิดฝาแบตหรือเปลี่ยน memory card ได้สะดวกสบายมากขึ้นครับ และพอร์ตเชื่อมต่อก็คือด้านบนสุดจะเป็นไมค์นะครับรองลงมาจะเป็นช่องหูฟัง และสามารถใช้ร่วมกับรีโมทชัตเตอร์ของ Nikon ได้ ถัดมาจะเป็น Micro HDMI นะครับผม อันสุดท้ายจะเป็น USB-C อันนี้สามารถชาร์จไปใช้ไปได้ครับ และอีกด้านหนึ่งนะครับจะมีที่รองนิ้วโป้งให้เราเวลาจับจะได้ไม่หลุดมือนะครับ ส่วนตรงนี้แฟนๆ Nikon คงจะรู้กันดีว่าตรงนี้คือแถบสีแดง จะมีในกล้องรุ่นโปรและเป็นจุดขายตั้งแต่ยุคกล้องฟิล์มของ Nikon แล้วครับ และอย่างสุดท้ายนะครับคือแฟลช hot shoe ไม่มีฝาปิดมาให้ ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่แถมนะครับผม มาพูดถึงฟีเจอร์กันบ้างครับ กล้องตัวนี้มาพร้อมโปรเซสเซอร์ที่ดีที่สุดของ Nikon นั่นก็คือ EXPEED 7 ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่อยู่ใน Nikon Z8 Z9 นะครับ นั่นก็คือกล้องที่เป็นเรือธงของทาง Nikon นะครับผมทำให้ความสามารถไม่ธรรมดาทางภาพนิ่งและวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นระบบโฟกัสที่มีให้มากถึง 9 แบบทั้งคนสัตว์และยานพาหนะ โดยส่วนตัวชอบระบบโฟกัสดวงตานะครับที่จับตาทั้งสองข้างพร้อมกัน และเราสามารถเลือกตาซ้ายหรือตาขวาได้สำหรับสายวิดีโอคุณต้องชอบกล้องตัวนี้แน่ๆครับผมความละเอียดที่ทำได้ก็คือ 4K 60 แต่ 4K 60 จะ crop นะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้ crop เราต้องใช้ 4K 30 เฟรม และยังถ่ายภาพ slow motion ได้ที่ Full HD 120 เฟรมด้วยครับผม กล้องตัวนี้รองรับ 4K 422 10 บิต เหมาะสำหรับ production ที่จะนำภาพไปเกรดสีต่อนั่นเองนะครับสำหรับสาย creator ที่ชอบทำคอนเทนต์แบบมือโปร แถมกล้องรุ่นนี้ยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่น่าสนใจทั้งระบบ Pre-Release Capture โดยกล้องจะเก็บภาพล่วงหน้าประมาณ 30 ภาพนะครับ เหมาะสำหรับถ่ายวัตถุเคลื่อนไหวเร็วๆ เช่นกีฬาหรือสัตว์ป่านะครับ เพิ่มความพิเศษด้วยปุ่ม Picture Control เราสามารถเลือกโหมดสีภาพต่างๆ ได้ภายในปุ่มเดียว โดยตัวกล้องจากเดิมให้มา 28 แบบ แต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 31 แบบ โดยโทนที่เพิ่มมาหลักๆ คือ Rich Tone Color หรือ Flexible Tone Color นั่นเองนะครับ และถ้ายังไม่พอใจเราสามารถเลือกไปโหลดจากคลาวด์ของ Nikon ได้ครับผม เรื่องกล้องนะครับในส่วนของภาพนิ่งมาพร้อมเซ็นเซอร์รับภาพขนาด APS-C size CMOS นะครับความละเอียดอยู่ที่ 20.9 ล้านพิกเซลนะครับ ISO อยู่ที่ 100 ถึง 51,200 และยัง Extend ไปได้ถึง 204,800 ทำให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น แล้วก็จัดการ noise ได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ และไฟล์ภาพยังมีแบบ HEIF ที่สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple ได้ครับผม ในส่วนการใช้งานจริงนะครับ กล้องตัวนี้น้ำหนักเบาพกพาง่าย จับถนัดมือ เหมาะสำหรับพาไปคาเฟ่หรือไปถ่ายทำคอนเทนต์ต่างๆ คุณภาพคือทำออกมาได้ดีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ กล้องรองรับ High Dynamic Range กว้างมากๆทำให้ภาพมีความคมชัดและความลึกมีมิติรายละเอียดที่ยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนเรื่องของวิดีโอนะครับ กล้องตัวนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่รองรับ Red Cinema Camera LUT นะครับ ถ้าใครไม่ชอบแต่งภาพนะครับ Cloud Nikon ยังจะมี preset จากช่างภาพชื่อดังระดับโลกอย่างแบรนดอนนะครับให้ใช้ฟรีๆ ช่วยให้สามารถทำงานจบหลังกล้องได้เลย สรุปนะครับ หากคุณกำลังมองหากล้องดีๆ สักตัวหนึ่งเพื่อสร้างคอนเทนต์ที่โดดเด่น ผมแนะนำเป็นกล้องตัวนี้ครับ กล้องตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์หรือไลฟ์สไตล์นะครับผม กล้องตัวนี้เซ็นเซอร์ค่อนข้างจะเก่า แต่ก็ยังเก่าอยู่ แต่จุดเด่นของเขาคือไม่ได้กักสเปคอย่างเมื่อก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ